ไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูหลงรักคู่นี้มากๆเลยนะคะหลังจากช่อง 3 SD ค่ะส่งน้องหลิงกับน้องออมมาแล้วก็ติดลมบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโด่งดังในระดับ global เรียบร้อยแล้วนะคะอีกหนึ่งคู่ที่อยากให้จับจ้องจับตามองให้ดีเลยค่ะน้องลีน่ากับน้องหมิวนะคะนักแสดงซีรีส์ Girl Love ของทางช่อง 3 SD นะคะรักสุดท้าย My Safe Zone ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้ดูเพราะต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็น safe zone จริงๆของใครหลายๆคนและดูแล้วบางคนเนี่ยบอกว่าพี่เล็กซี่หนูจิกหมอนแตกไป2ใบแล้วนะคะบางคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูจิกขอบเตียงไปจนขอบเตียงทะลุแล้วนะคะเอาเป็นว่าค่ะต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้รักสุดท้าย My Safe Zone เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทำให้คนดูเนี่ยได้ฟินไปตามๆกันนะคะและล่าสุดประกาศข่าวดีเลยค่ะคุณผู้ชมคะหลายๆคนเนี่ยรอคอยนะคะเมื่อไหร่เมื่อไหร่และเมื่อไหร่จะมีแฟนมีตค่ะในที่สุดค่ะน้องลีน่ากับน้องหมิวนะคะก็เรียกว่าส่งโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่นะคะเป็นโปรเจกต์แฟนมีตนั่นเองค่ะปักหมุดได้เลยค่ะปีหน้า 2026 เนี่ยได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะ Born to ลีน่าหมิว Born to Shine Fan Meeting นั่นเองค่ะเรียกว่าแฟนมีตในครั้งนี้เนี่ยจะมีความพิเศษมากมายนะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นอย่างที่บอกว่าปักหมุดลงวันไว้ได้เลยหลังจากนะคะว่าหลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้ออกอากาศไปได้รับกระแสการตอบรับดีแล้วก็เขาก็หาวันแหละ ว่าจะเอาวันไหนดีนะกับการจัดแฟนมีตมาลงตัวกันที่เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักประจำปี 2026 เดือนกุมภาจำไว้ให้แม่นนะ 1 กุมภาปักหมุดไว้ได้เลย 2026 นะคะที่ฟีนิกซ์แกรนด์บอลลูมชั้น 5 นั่นเองค่ะที่ฟีนิกซ์ประตูน้ำเนี่ยนะคะผู้ชมคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นต้องบอกว่าภายในงานเนี่ยจะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษตามมาอีกหลากหลายโปรเจกต์เลยต้องบอกว่าเขาจะมีการเปิดขายบัตรนะคะแล้วก็บัตรมีหลายราคาด้วยเริ่มต้นราคาเบาๆ 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทและ 4,000 บาทนี่ราคาแบบนี้น่ารักชอบคือต้องบอกว่าราคาบัตรคอนเสิร์ตหรือบัตรแฟนมีตเนี่ยเล็กซี่มองว่าราคาควรจับต้องได้ราคาควรอยู่ที่ประมาณนี้ในความเป็นจริงแต่บางคอนเสิร์ตเนี่ยราคาเขากระโดดขึ้นไปอ่ะโอเคเราเข้าใจในส่วนของ production อาจจะใหญ่ขึ้นหรือว่าการจัดงานนะคะก็อาจจะต้องเรื่องของสถานที่เรื่องขององค์ประกอบต่างๆนะคะแต่ละงานเนี่ยก็ดูที่ความเหมาะสมละกันแต่ราคาแฟนมีตของลีน่าหมิวเนี่ยถือว่าจับต้องได้ 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท 4,000 บาท ราคาประมาณนี้นะคะส่วน benefit ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีอย่างแน่นอนส่วนจะเป็นโซนไหน หรือว่าความพิเศษเป็นอย่างไรเนี่ยรอติดตามได้เลยค่ะ เขาบอกว่ามีการเปิดจำหน่ายบัตรนะคะ เร็วๆนี้วันที่ 13 ธันวาคมค่ะ ช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะ หรือว่า 5 โมงเช้านะ ก็ลงเวลาไว้แล้วก็จองบัตรไปได้เลยค่ะผู้ชมค่ะเราจะได้ใกล้ชิดกันอย่างแน่นอนจองบัตรปีนี้ได้ดูปีหน้านะคะ จองข้ามปี ซึ่งจริง ๆ แล้วก็แค่เดือนกว่าๆเองนะคะ จอง 13 ธันวาปุ๊บ มกราอ๋อเนี่ยเดือนกว่าๆเดือนนิดๆเองนะผู้ชมค่ะก็ได้ดูกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่ลงไว้ก่อนปักหมุดไว้ก่อนนะคะว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์เรามีนัดกันนะคะ กับการไปร่วมความประทับใจในงานแฟนมีตสุดยิ่งใหญ่ลีน่าหมิว Born to Shine Fan Meeting และเตรียมกดบัตรในวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคมช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะ ที่ www.thaiticketmajor.com ย้ำนะคุณผู้ชม www.thaiticketmajor.com แล้วเจอกันค่ะ เจอกันหน้าจอนะ ว่าเราจะไปจองบัตรกันโซนไหนดี สะดวกโซนไหนนะคะจัดไปได้เลย 1,000 2,000 3,000 หรือ 4,000 แต่ที่แน่ ๆ ค่ะ รักเขาให้มาก ๆ นะ กับซีรีส์เรื่องนี้รักสุดท้าย My Safe Zone นั่นเองค่ะลีน่าหมิว Born to Shine Fan Meeting นะคะ ติดตามให้ดีแล้วรอได้เลยนะคะ แล้วไปเจอกันที่งานแฟนมีตค่ะ